การที่เราจะต้องเรียนอยู่ที่บ้านแบบนี้ เราควรจะเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วนะคะ วิธีที่คุณครูแนะนำในวันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่ได้บอกว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด หรือว่าถ้าทำตามคุณครูแล้วเนี่ยเด็กๆจะประสบความสำเร็จเรียนเก่งที่สุด เรียนเก่งทุกคนไม่ใช่นะคะ แต่มันเป็นเพียงแนวทาง สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆกลับสู่ห้องเรียนครูฉ่าพาเพลินเหมือนเดิมนะคะ จริงๆแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูตั้งใจที่จะไม่สั่งการบ้านเพิ่มให้กับเด็กๆนะนะคะ อยากจะให้เด็กๆเนี่ยเคลียร์งานเคลียร์การบ้านวิชาต่างๆ ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อพร้อมกับการเปิดเรียนออนไซต์นะคะ แต่ว่าภารกิจวันนี้ก็ไม่ยากค่ะ ภารกิจวันนี้ง่ายๆเลยค่ะ ดูคลิปของคุณครูให้จบ ถือว่าทำภารกิจนี้สำเร็จแล้ว เป็นไงคะ ยากไหม ไม่ยากเนาะ อย่างที่คุณครูบอกค่ะ ว่าภารกิจนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แค่เด็กๆดูคลิปนี้ให้จบเด็กๆก็สามารถปฏิบัติภารกิจของคุณครูได้แล้ว ซึ่งมันง่ายมากนะคะ ภารกิจของคุณครูในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการเตรียมตัว การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ในการเรียนออนไลน์ on hand หรือว่า on demand เนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ย เรียนยังไงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ส่วนตัวของคุณครูแล้วนะคะ โต๊ะเขียนหนังสือของคุณครูเนี่ยหลักๆเลยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหนังสือที่เราจะใช้เรียนในเรื่องนั้นๆเนาะ เวลาที่เราศึกษาด้วยตนเองที่บ้านนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของสมุดโน้ตหรือว่าสมุดจดบันทึกค่ะ อาจจะเป็นแบบมีเส้นไม่มีเส้นหรือจะเป็นตารางเกรดก็ได้แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นดินสอปากกาต่างๆที่เราจะใช้นะคะ และที่สำคัญนะคะคุณครูก็จะมีโพสต์อิทหรือว่ากระดาษสีต่างๆ สติกเกอร์ต่างๆเนี่ยติดโต๊ะไว้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของปากกาไฮไลท์ปากกาสีอันนี้สำคัญมากขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเรื่องของสีสันเนี่ยมันจะช่วยให้ สมุดโน้ตของเราเนี่ยน่าสนใจขึ้น แล้วก็ยังทำให้สมุดโน้ตของเราเนี่ยดูน่ารักดูน่าอ่านนะคะ เพราะว่าเรื่องของสีเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของความจำได้ดีเลยทีเดียว เด็กๆลองนำไปปรับใช้ในรูปแบบของตัวเองลองดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้ดูขั้นตอนและก็วิธีแนวทางต่างๆในการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ในการเรียนที่บ้านที่คุณครูได้แนะนำแล้วเนาะ ก็คุณครูหวังว่ามันจะสามารถเป็นแนวทางให้กับเด็กๆได้นำไปประยุกต์ใช้กับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ได้นะคะ อย่างที่ครูบอกว่าทุกคนอาจจะไม่ได้มีพร้อมทุกอย่างนะคะ แต่เราควรที่จะนำสิ่งที่เรามีอยู่อย่างจำกัดเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ย เราควรจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะทำได้นะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ถ้าเราสามารถเตรียมตัวเองได้พร้อมเนี่ย การเรียนของเราเนี่ยมันก็จะเร็วนะคะ แล้วก็ง่ายมากกว่าเดิม หลายๆคนก็พอจะนึกออกนะคะว่า เอ๊ะ ในการที่เราจะต้องเรียนอยู่ที่บ้านแบบนี้ เราควรจะเตรียมตัว เตรียมอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วนะคะ วิธีที่คุณครูแนะนำในวันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่ได้บอกว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด หรือว่าถ้าทำตามคุณครูแล้วเนี่ย เด็กๆจะประสบความสำเร็จเรียนเก่งที่สุด เรียนเก่งทุกคนไม่ใช่นะคะ แต่มันเป็นเพียงแนวทางหนึ่งที่ตัวคุณครูเองเนี่ยอาจได้ลองทำได้ลองใช้ดูเนี่ย โอเค คุณครูมองว่ามันเกิดประสิทธิภาพแล้วก็มีผลดีแก่ตัวคุณครูเอง ซึ่งคุณครูเองเนี่ยก็เคยผ่านจุดนี้มากับการเรียนเองที่บ้านนะคะ อ่านหนังสือเอง ทำแบบฝึกเองก็เคยผ่านมาเหมือนกัน ก็เลยอยากจะแนะนำแนวทางดีๆนะคะ ที่ตัวเองเนี่ยได้เคยทดลองทำมาเนี่ย ให้เด็กๆได้ลองนำไปใช้ดู เด็กๆสามารถไปปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้เลย อุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่ได้มีพร้อมเหมือนกันทุกๆคน แต่คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยช่วยมองดูช่วยเด็กๆว่ารอบๆตัวเด็กๆในกระเป๋าดินสอกระเป๋าโรงเรียนกระเป๋านักเรียนเนี่ย เอ๊ะ เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ที่เราพอที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับการเรียนที่บ้านของเราได้นะคะ เราควรจะนำสิ่งที่เรามีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยนะคะ เอามาดูก่อนว่าเรามีอะไรใช้ทำอะไรบ้าง แล้วก็แยกเป็นสัดส่วนแล้วก็จัดระบบให้ดีนะคะ อย่าลืมว่าการที่เราสามารถจัดระบบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานแล้วก็เรียนได้ง่ายขึ้น หลังจากดูคลิปนี้จบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คุณครูไม่ได้สั่งงานหรือสั่งการบ้านเพิ่มนะ แต่อันนี้เด็กๆคนไหนนะคะ ที่คิดว่าโอเค ดูคลิปคุณครูจบแล้วเนี่ย เอ๊ะ หนูอยากลองสรุปเป็น mind mapping หรือว่าเป็นแผนผังความคิดที่คุณครูเคยสอนเนี่ย แบ่งปันให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆได้ดูดีกว่า เผื่อว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆว่าเอ๊ะจะต้องเตรียมอะไรบ้าง เผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูยังอาจจะยังไม่มีเวลาดูเนี่ยก็จะได้ดูแผนผังของเราประกอบได้ว่าอ๋อเนี่ยนะจะต้องเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์แบบนี้ตามที่คุณครูได้แนะนำเอาไว้ในคลิปนะนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาอวดคุณครูบ้างนะคะ อันนี้คุณครูไม่ได้บังคับนะคะ ไม่ได้สั่งไม่ได้เลย แต่เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเชิญชวนแล้วกันนะคะ ใครที่อยากทำเนี่ยก็สามารถทำนะคะ แล้วก็ส่งให้คุณครูดูได้นะคะ ถือว่าเป็นการฝึกตัวเองไปในตัวด้วยนะคะ การทำแผนผังความคิดนะคะ ยิ่งทำบ่อยยิ่งทำมากเท่าไหร่นะคะ ตัวเองก็จะได้ประโยชน์มากเท่านั้น ไม่มีใครได้ประโยชน์เท่าตัวเราแล้วนะคะ แบบนี้นะคะที่มีโรคระบาดอยู่เต็มไปหมดทั่วทุกพื้นที่นะคะ คุณครูก็ฝากความคิดถึงแล้วก็ความห่วงใยไปให้กับเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆคนเลยนะคะ ให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ป้องกันตัวเองการ์ดอย่าตกนะคะ ไม่ว่าเราจะได้กลับมาเรียนที่ออนไซต์วันไหนยังไงก็ตามแต่นะคะ แต่เราก็ยังสามารถติดต่อสื่อสารกันผ่านทางกลุ่มไลน์ห้องของเราได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สามารถสอบถามคุณครูได้ตลอดนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็เด็กๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่ได้รับชมคลิปของครูฉ่าพาเพลินแล้วนะคะ มีข้อติชมหรือว่าแนะนำหรือว่าอยากให้คุณครูสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะบอกคุณครูมาได้เลยนะคะ คุณครูยินดีนะคะ ที่จะหาความรู้หาสาระต่างๆ เพิ่มเติมเนี่ยมาสอนให้กับเด็กๆ ได้เสมอนะคะ เด็กๆ สามารถบอกคุณครูเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราเจอกันใหม่นะคะ กับภารกิจครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย